กลับมาพบกันนะคะ Motoring on Air ในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ในช่วงของการอัปเดตข่าวสารนะคะ
วันเด็ก
วันเด็ก
ไปไหนกันดี
กลับไปเป็นเด็กใหม่ไปดูช้างกันสักนิดนึงกันแล้วกันนะคะ กับช้าง Circuit International Circuit นะคะ ก็ที่บุรีรัมย์
ครับ
นะที่นั่นเขาก็มีการจัดงานนะคะ กับกิจกรรมวันเด็กนะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะ ก็นำมาฝากคุณผู้ชมเผื่อใครแบบอยู่ที่จังหวัดแถวนั้น
อยู่แถวนั้น ขับวันนี้จากกรุงเทพไปก็
ไม่ใช่ไง
เฮ้ยเขาแจกของขวัญ500,000 ชิ้นเลยนะ
อ้อยของขวัญเขาอลังการนะคุณ
เป็นอะไร
กิจกรรมวันเด็กนะคะก็ มีตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึงเที่ยงนะคะ มีฟุตบอลกระชับมิตรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับเซี่ยงไฮ้เทียนจินนะคะ
อืม
ทีมจากประเทศจีน 17 นาฬิกานะคะ มีเตะบอลโชว์ด้วย
อืม
กิจกรรมนอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมีโชว์นกสวยงาม นกแสนรู้ โชว์รถแข่ง ถ่ายรูปกับบิ๊กไบค์คือเหมาะกับเด็กที่แบบ ชอบแบบกีฬาอะไรเงี้ยมีของขวัญ
อืม
500,000 ชิ้นค่ะ บริการอาหารสำหรับเด็กที่เข้าร่วมกิจกรรมฟรีตลอดงานด้วยนะ คือเด็กๆเข้าไปกินฟรีผู้ใหญ่เสียตังค์
อืม ไป ขับรถไป6 ชั่วโมง
อยู่แถวนั้นดีก่อนไหมแล้วค่อยไป plan ล่วงหน้านิดนึงสิคุณไม่ได้มาจัดรายการอย่างเราแล้วก็ค่อยไปอย่างเงี้ยมันก็ไกลอยู่นะ
เออเออ ไม่ถึง6 ชั่วโมงขออภัยอาจจะสักสี่
สี่
ชั่วโมงอืม
ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงสี่นี่เหยียบหน่อย
อืมได้ได้
ประมาณนั้น ถ้าแบบ5ก็ขับแนวกินลม
อ่า
นะอาจจะไปตอนค่ำก็ได้นะคะ
เอามีอะไรฮะ
มีปาร์ตี้บิ๊กไบค์นะคะสำหรับแต่คุณไม่ได้ขี่บิ๊กไบค์นี่ไม่ได้แล้วคุณเจดีกว่า
อ๋อ ก็ไปได้ไปแจมเขาได้เออ
สำหรับคนขี่จักรยานยนต์ที่มีความจุเครื่องยนต์มากกว่า 400 ซีซีขึ้นไป1คัน
จำกัดด้วย
เอ้ยไงล่ะ คือถ้าเกิดว่าขี่บิ๊กไบค์เข้าไป
<laughs> ละ
เข้างานฟรี2ท่านแล้วบริการอาหารฟรีตลอดงานด้วย
อ๋อ
เห็นไหม
ล่ะผมขับ 150 ซีซีไป
ไม่ได้
สามคัน
ป๊อกป๊อกไม่ได้ อยู่นอกป๊อกป๊อกเรียกป๊อกป๊อกมอไซค์ป๊อกป๊อก
ก็ไม่ได้ โอ้ ไม่ป๊อกนะ150อ่ะอะไร
ไม่ได้ต้อง 400 ซีซีต้องบิ๊กไบค์มีคอนเสิร์ตนะคะ
อ่า อืม
คุณป้างนครินทร์คุณใหม่เจริญบุระร็อกไรเดอร์แล้วก็ศิลปินจาก AF ด้วยนะคะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะวันอาทิตย์ 11 มกราคมนะคะก็จะมีกิจกรรม Track Day ของกลุ่ม Big Bike ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมแรกของ ปี 2558 เลยทีเดียวเพราะว่า
อ๋อเสาร์ ก็วันเด็กและอาทิตย์ก็ยังมีกิจกรรมในแทร็กบุรีรัมย์เซอร์กิตอีก
ค่ะ อาทิตย์มี ใช่มีกิจกรรมหนึ่งเพราะว่าเขาเตรียมที่จะมีการแข่งขัน
ครับอืม
World Superbike Championship 2015 ซึ่งเขาก็จะมีการแถลงข่าวกันในวันพุธ
โอ้ รายการใหญ่นะครับน้องๆ MotoGP นะครับรายการนี้
ใช่ค่ะ ใช่ซึ่งเป็น
อืม
สนามแรกเนี่ยแข่งที่ออสเตรเลีย
ครับ
นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสนามที่ 2 ของปีนะคะ
วันไหนครับวันไหนครับ
เดือนมีนาคมวันที่ 22 นะคะก็จะมีการแข่งขัน
อืม
จัดขึ้นนะคะแต่ว่าวันแถลงข่าวเนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันพุธที่ 14 มกราคมนะคะอ่ะนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของช้าง International Circuit
ครับ ก็ หาอีเวนต์
โอ้
หากิจกรรมมาลงนะคือมันลงทุนทำสถานที่ไปเป็นพันล้านละ
อลังการซะขนาดนี้
ใช่ไหมมันก็ต้องมีอีเวนต์หล่อเลี้ยงอืม
มันก็ต้องมีอีเวนต์อยู่ตลอดนะคะก็นี่ก็ถือว่ามีตลอดเลยทีเดียวนะคะก็น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
กับ
นอกเหนือจากนี้แล้วแต่ละงานนี้เขาถ่ายทอดสดหมดเลยนะ เขาลงทุนอลังการดีนะ
อืม ถ่ายทอดที่ไหนอ่ะ
อันนี้อันช้างเซอร์กิตถ่ายทอดทาง True
ครับ
นะคะส่วน งานวันเด็กอะถ่ายทอดทาง True นะคะรู้สึกจะมี
อืมอืม
True for You ด้วยแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นงานแถลงข่าวก็เป็นช่องฟรีทีวี
อ๋อหรือถ้าแข่งWorld Superbike จริงๆเนี่ยมีถ่ายทอดแน่นอน
ใช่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 ช่องแข่ง
นะ ต้องอัปเดตอีกทีว่าถ่ายทอดช่องไหนนะครับสำหรับคอนักบิด
ใช่ค่ะใช่ นักบิด
อืม
มีแน่นอนเต็มๆนะคะ
ครับ
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะอีกหนึ่งงานนี้ก็น่าสนใจนะคะกับBangkok Motorbike Festival ครั้งที่ 7 อันนี้ไม่ต้องไปไกลไง บุรีรัมย์บางทีก็ไกล
จัด
ไปไม่ถึง
จัดมาหลายปีแล้ว
ไกลนิดนึงแล้วนี้ใกล้ๆหน่อยนะคะยกทัพ2ล้อนะคะกับแบรนด์ดังบุกเซ็นทรัลเวิลด์อันนี้ใจกลางกรุงเลยทีเดียวนะคะไปกันง่ายหน่อย
อืม ฮะ
28 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็งานนี้คือสำหรับคนที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์นะคะจัดยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ 28 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ก็จะมีแบบว่ายกขบวนเหล่าทัพ2ล้อระดับหน้ามาพวกอุปกรณ์แต่งอะไรอย่างเงี้ยมาหมดจัดเต็มนะแล้วก็มีแบบพวกร้านเบียร์ร้านดนตรีสด
อืม อันนั้นมีอยู่แล้ว ใช่ไหมก็คือหมายถึงว่า ไปซ่องสุมกันเอ้ยไม่ใช่ ไปจอยกัน
คุณพูดจะเห็นภาพเลยนะซ่องสุมกัน
เออ ไปจอยกันไปจอยกันนะครับก็
ทำบ่อยละสิ
คือจัดอยู่หลายชั้นนะหมายถึงว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวไปกระยอมนี้จัดกระยอมนี้จัดไปชั้นนี้ก็มีจัดอะไรเงี้ย
ฉันนึกออกดิฉันนึกออกบางทีเดินเดินอยู่
นะจัดในห้างอ่ะ
มาโผล่อะไรอยู่ตรงนี้มาโผล่อะไรอยู่ตรงนั้น
แล้วเซ็นทรัลเวิลด์มันเป็นซอกๆนะ
แล้วเดินเอาตาดูตามซอกเอา
ครับ
อ่ะแต่ไม่แต่ว่าถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจอย่างใกล้ไง
ไกลไกล
ใกล้นะคะอ่ะ
ไปเรียกเขาซอกๆจริงมันก็ใหญ่
เฮ้ยมันใหญ่หมายถึงว่าห้างเขาก็ใหญ่มาก
ห้างมันซอยเป็นหลาย
หลายช่อง
ช่องอ่ะเออ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันก็เรื่องของธุรกิจในปัจจุบันที่ฉันจะชอบเรียกเป็นเหมือน car salon นะคุณ
มันก็ได้นะตกแบบดูแล
มันอารมณ์แบบเหมือนแบบดูแล
ความสวยงาม
ความสวยงามอ่ะ
อืม
เหมือนแบบคนก็ไปเสริมสวยทำผมทำเล็บอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าซาลอนอาจจะมีเรื่องของการชุดตกแต่งไง
อ๋อ
ถ้าซาลอนแบบนั้นในอารมณ์แบบนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของชุดแต่งอุปกรณ์ตกแต่งอุปกรณ์
ค่ะ
modify ซึ่งมันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของ
ชุดแต่งอีกสมรรถนะ
สมรรถนะ ชุดแต่งอีกก็
อันนี้เป็นพวก car care นี่หรอ
car care ที่ยกระดับขึ้นไป ทำให้มันมากกว่านั้นไม่ใช่แค่ล้างรถ
ไม่ล้างรถอย่างเดียวก็มีเคลือบแก้วเคลือบนู่นเคลือบนี่ด้วยนะคะ
ครับ ทำภายในอบโอ้ย
ทำโอ้ยทุกอย่าง นะคะโดย TPS นะคะก็ คาดการณ์กันนะคะว่าตลาดเคลือบแก้วนะคะก็น่าจะขยายตัวอย่างต่อเนื่องและก็มีมูลค่าตลาดทะลุ 10,000 ล้านบาทนะคะตอนนี้คือเขาพยายามจะเอาตัวเองมาเป็นผู้นำตลาดให้เป็นอันดับที่1ให้ได้แล้วก็ออกพวกผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วมาตรฐานพวก World Class ให้เป็นแบรนด์ของเขาอะนะคะเพื่อที่จะยกระดับพวกการมาตรฐานแล้วก็การบริการนะคะก็ขยายสาขาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าการเคลือบแก้วรถยนต์ของไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเนื่องจากว่าก็มีคนออกรถมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็คาดว่าธุรกิจตรงนี้เนี่ยน่าจะขยายตัวอีกประมาณ 30% ยอดจำหน่ายรถยนต์ในประเทศโดยรวมอาจจะไม่คึกคักมากนักค่ะแต่ว่าธุรกิจก็ยังได้รับปัจจัยสนับสนุนจากพฤติกรรมของผู้ที่ใช้รถระดับกลางขึ้นไปคือเขาดูแลรักษารถกันมากขึ้นนะคะคุณทำบ้างไหม
ทำนี่ล่าสุดก็เพิ่งทำมาขัดเคลือบ
อ๋อเหรอเห็นไหมรักรถนะ
ใช่
ถามบ้างไหมว่าฉันทำบ้างไหม
ผมเห็นแล้วรถคุณผมไม่ถามอะ โช้คเสียเป็นปียังไม่เปลี่ยนเลย
ซ่อมแล้วเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ซ่อมแล้วนะ เออนั่งเด้งดึงเด้งดึงเอาทนเอา
เปลี่ยนแล้ว
เพื่อค่านมเพื่อค่านม
ขนมลูกไม่ใช่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เออ
มันก็รักรถเหมือนกัน
เหรอ
รักน้อยกับลูก
ล้างยังไม่ล้างอ่ะ
ล้างบ้าง
อ๋อเหรอ อืม
แต่ส่วนใหญ่ที่ล้างเนี่ยไม่ได้ล้างความสะอาดข้างนอกนะล้างเพราะชอบจะดูดฝุ่นข้างในมันสกปรก
ทำเองด้วย
บ้าถ้าล้างข้างนอกดูดฝุ่นในเด็กที่บ้านทำนะ
อ๋อ
แต่หลังๆก็เข้าบ้างเพราะว่าเขาทำสะอาดกว่านะ
อืม อืม อ่า
อย่างไรเขาบอกว่าไอ้ธุรกิจตรงนี้เรื่องเกี่ยวกับการเคลือบแก้วรถยนต์เนี่ยก็มีผู้ประกอบการรายใหม่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็การแข่งขันก็รุนแรงราคาก็หันเหลือเกินนะคะเรื่องของราคาและการบริการก็เลยอ่ะ
อืม
ไหนๆก็ บริการหันกันสักขนาดนี้ก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถที่จะมาใช้ในการดูแลรักษารถไปได้นะคะ
ครับตัวเขาเองก็จะขยายสาขาใช่ไหมตัว TPS เนี่ยนะครับเป็นตั้งอยู่แถว
ใช่ค่ะจะขยายสาขา 7 แห่ง
เมเจอร์รัชโยธินน่ะ ตรงข้าม
แล้วก็
SCB Park
เขาจะเพิ่มสาขาในประเทศลาวด้วยนะคะนราธิวาสนะคะแล้วก็รอเซ็นสัญญามูลค่าการลงทุนอีก55ล้านบาท
อืม ครับ อืมคือเขาเหมือนขาย แฟรนไชส์มั้ง ขายอุปกรณ์
ค่ะ
ไอ้ที่มันดูแลผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถไปอ่ะนะครับอืม
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเขา ใช่ค่ะอ่ะก็ถือว่าธุรกิจนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
มันต้องมีใครใช้บ้างอ่ะหมายถึงอย่างพวกเราอ่ะมันต้องนะมันต้องได้ใช้แต่บางคนเขาก็ทำเอง
มันก็มี ใช่
บางคนเขารักรถมากเขาทำเขาเอง
เอาจริงเพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าร้านต่างๆบางทีแบบบางทีเจอร้านดีเขาดูแลดีก็ดีไปแต่บางทีกลับมามีรอยขีดข่วนหนักกว่าเดิมก็มี
ครับ อืม
นะคะดังนั้นก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านก็แล้วกันแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่รายการเรานำมาฝากกันนะคะกับ Motoring on Air ในช่วงของวันเด็กแบบนี้
ครับ
นะคะ
เสร็จจากรายการเราก็ ไปไหนทันบ้าง
ก็ทานไปทำเนียบไหมล่ะ
เออไปต่อคิว
ไปนั่งเก้าอี้นายกเนี่ยต่อคิว
เผื่อลุงตู่แจกหมี
มันจะบอกว่าไปนั่งเล่นตรงนู้นไป
เออ ไม่ไปได้ไหมครับ
ไม่ <laughs> ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียม
นี่ตั้งแต่เราเริ่มมาเริ่มมาก็ล่อแหลมมันจะมี
โอ้ยรายการเราจะโด นถอดไหมไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไรซ้อนๆอยู่นะ
เอาไปตอนนี้นะคะเวลาของรายการ Motoring on Air หมดลงแล้วนะคะอย่าลืมกลับมาเจอกันได้ใหม่วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ